ไอ้ไก่ไอ้กบ
อ๋อ เมืองเลิง
พ่อจำชื่อ
เพื่อนชื่ออะไรนะลูก
พ่อเรียกถูก
พ่อยังจำได้พ่อเรียกถูกแล้วครับ
ไก่กบใช่ไหมลูก
แต่
ครับพ่อ
ผิดตั้งแต่ฉากแรกเลย
<laughs> ครับผม
ก็เลยต้องไก่กบไปครับพ่อ
เออนี่เมืองเลิงไก่กบเอ้ย
ไรล็อก ครับผม
นี่ตอนนี้พ่อถือโอกาสดีเลยนะพระองค์ท่านเสด็จมาที่บ้านพ่อ
ทำไมครับพ่อ
ครับพ่อ
พ่อก็เลยถือโอกาสฝากเนื้อฝากตัวเองทั้งสามคนเป็นทหารภายในเมืองหลวง
จริงเหรอครับพ่อวันลบขอบคุณมากเลยนะครับ
นะ เออไม่เป็นไรลูกแต่เองจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะต้องมีกิริยามารยาทที่เรียบร้อย
ฮะ
นะลูกนะผู้ดีนะลูก
ครับ ไม่ต้องห่วงพ่อตอนอยู่วัดได้ซื้อหนังสือผู้ดีมาต้มกิน
เออตามพ่อมา
ขนาดนั้นเลย
ใช่แล้ว
ตามพ่อเข้าไปเร็ว
ขอสักท่อนทีหวังเต๊ะ
มาแล้วพระเจ้าฝ่าบาททางพระหัตถ์ด้านซ้าย
ถวายบังคมพระยะค่ะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระยะค่ะ
เจริญสุขเถิด แล้วนี่ ชื่ออะไรกันบ้างล่ะ
กระหม่อมฉันให้นามว่า เมืองเริงพระยะค่ะ
กระหม่อมฉันไก่กบพระเจ้าค่ะ
มึงให้กูพูดอ่ะ
ไก่กับกบพระเจ้าค่ะ
มากันครบ3 คนเลย อ่ะ เราอนุญาต ให้เงยหน้าได้
ถวายบังคมพระยะค่ะ
และแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้ไก่ไอ้กบ
เฮ้ยลงมา
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เจ้าหนูน่ะ ตอนแรกกูจะมากินปลาทูกับมึงอยู่แล้ว
ไอ้ไก่
เอา
มาดูแมงสาบบ้านกูดีกว่า
อะไร เดี๋ยวก่อน
อะไรนะเจ้า
นี่ อยู่ดีเลยนะ
อะไร มันหยุดอะไรหยุดไม่ได้ถ้าเกิดจำเพื่อนห้ามหยุด
ไม่รู้จักกันสักหน่อย
ไม่อะไรมันสนุกสักหน่อยอะไร
มาวัดด้วยกันกินข้าวก้นหม้อก้นบาทของหลวงพ่อนะ
อยู่วัดอะไรเราไม่เคยอยู่วัด
อยู่วัด
นี่ ไอ้เงาหัวขาดโอ้โหดูสินะ มานั่งตีเสมอเลยลงไปเดี๋ยวนี้
นั่นไงลืมตัว
ลืมตัวซะแล้วพระเจ้าค่ะ
จำได้เปล่าเนี่ย
จำไม่ได้
เมืองเริงไก่กบ เพื่อนกัน
ไม่รู้จักกูไม่เคยมีเพื่อนแบบนี้ ลงไป
จำไม่ได้แน่นะ
กูจำไม่ได้แล้วก็ไม่เคยรู้จักด้วย
เอาตังค์มาให้กูยืมเลย
เอามาคืน
จะให้กูจะไปจะให้มันคืนได้ไงแล้วตังค์เยอะกว่ากูอีก เอาตังค์มาคืนกูเลย
คืนอะไร
ที่มึงยืมกูไปเมื่อเย็น
ยืมตอนไหน
เมื่อตอนเย็น
ระดับพระเอกเขาไปยืมตังค์มึงด้วยเนี่ย
อ้าวทำไมล่ะอันนี้เขาว่าเขาบอกเขาส่งรถแต่ว่าจะกินของเนี่ยเขายืมกู
คือจะซื้อของกินเนี่ย เขายืมตังค์มึง
มันโคตรน่าเบื่อเลย
ไอ้นี่เอาเรื่องจริงมาขายหน้าเวที
อะไรมึงเล่าเหตุการณ์นี่
ยังไงพูดมา
กำลังจะเดินไปซื้อของ
ไปทวงข้างหลังสิ
ไป
ทวงข้างหลัง
ไปทวงข้างหลังได้ไงแม่งแต่ต้องจำกูได้มั้งตอนนี้ เราก็หันมามองเลยหน้าเวทีมีใครอยู่มั่งโอ้โหเบิร์ดนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ทำไม
เบิร์ดไปหาอะไรกินกันเบิร์ดไม่ไปอ่ะทำไมอ่ะไม่มีตังค์ว่ะ
น่าสงสารจัง
ร้องลิเกโอ้โหเสียงกระโชกโคกห้ากบอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ เราก็บอกมาเดี๋ยวไปกินกันสองคนไม่เป็นไร
เออ
มึงจะเลี้ยงเขา
ทำความรู้จักกัน
ให้ไปเท่าไหร่
นี่พอฮะ
ให้ไปเท่าไหร่
200พระเอกมักน้อย
อืม
พอมาเล่นลิเกเป็นเจ้าจำกูไม่ได้ซะแล้วนะ
เฮ้ย
ลงมา
เดี๋ยว คืนให้นะ
ฮะ
มาทวงอะไรที่ให้
แล้วต้องสรุปจำได้เปล่า
จำได้แล้ว
เออจำได้แล้วใช่ไหมล่ะคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
เออ
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ อย่ามีคำปลอบโยนอย่ามีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีมาให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ
โอ้ย
นอ
โอ้ยพอแล้วโอ้โหเสียงมึงเนี่ยทรมานหูกูเหลือเกิน นี่
มันต้องมีให้มันต้องมาให้สุดแล้ว
คราวหลังอ่ะมีอะไรอ่ะคุยเอาก็ได้ ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้อง
ก็เราเป็นเพื่อนเราจำกันได้ไงเพลงนี้เราร้องกันที่วัดประจำตอนอาบนั้นโอ้ยนอ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้
นี่ขนาดร้องประจำนะเนี่ย
นี่ เอาเวลาร้องเนี่ยไปงมเสื้อมึงเนี่ยมา นี่ไปงมเสื้อไป
สนะ
ขอเดชะฝ่าบาทกระหม่อมฉันต้องขอประทานอภัยพวกเด็กพวกนี้ไม่รู้จักกาลเทศะพุทธเจ้าค่ะว่า
สนะ ไม่ต้องบ่นหรอกสามคนเนี้ยเพื่อนฉันเอง
เพื่อน
เพื่อน
นี่บอกแล้วเพื่อนกัน
ใช่แล้ว
รู้จักกันเหรอพุทธเจ้าค่ะ
รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ที่วัดน่ะ
ใช่แล้วครับพ่อวันลบ
อ๋อหม่อมฉันก็โล่งใจ
เรียนจบรุ่นเดียวกันเลยครับพ่อวันลบ
จริงเหรอลูก
เออเมืองเริงแล้วเป็นไงมาไงมาอยู่ที่นี่แล้วฮะ
ขอเดชะ องค์ฟ้านเรศ หลังจากที่เมืองเริงกลับไปที่บ้าน วันที่เราแยกทางกันพอกลับไปถึงบ้าน พ่อขุนรุ่งไปทำศึกกับชาวหงสาวดีแต่ก็หายตัวสาบสูญ ส่วนแม่อุ่นเรือน ตามพ่อขุนรุ่งไปกลางสนามรบ ก็ถูกชาวหงสาวดีจับตัวไป ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเมืองเริง ก็ระหกระเหิน จนได้มาเจอกับ ท่านน้าวันลบ และก็ทำให้เมืองเริง ได้มาเจอกับองค์ฟ้านเรศวันนี้นะพะยะค่ะ กระหม่อมฉันก็ ไม่มีที่ไปจริงๆได้แต่หวังเอาไว้ว่าอยากจะได้เป็นทหารและอยากจะไปสืบดูหอคูประตูลบของชาวหงสาวดี จะได้มีโอกาสสืบข่าวคราวของแม่อุ่นเรือนด้วย เมืองเรืองอยากจะรู้ว่าตอนนี้ แม่อุ่นเรือน จะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะพะยะค่ะ
ได้สิเพื่อน ยังไงเราน่ะก็ต้องรับอยู่แล้วโดยเฉพาะทั้งสามคนเนี่ยฝีไม้ลายมือดีมากเลยเดี๋ยวเราจะอวยยศให้เป็นยอดขุนพลเลยนะ
อุ้ย
มีพระมหากรุณาล้นเกล้าล้นกระหม่อมพะยะค่ะองค์พระนเรศ
ทำดีใจไหม พ่อ
หน้าที่เนี้ยเรายกให้เพื่อนทำให้สำเร็จที่สำคัญไปแล้ว
พะยะค่ะ พะยะค่ะ
หากอยากได้กองกำลังเพิ่มบอกเราเราจะให้ทหารน่ะติดตามไป
พระเจ้าค่ะ
แล้วที่สำคัญเจอเพื่อนวันนี้ให้ก็ดีแล้ว มีข่าวดีจะบอกด้วย
มีข่าวดีอะไรแล้ว
ตอนนี้เราอะมีแฟนแล้วนะ
ว้าว มีแฟนแล้วเหรอ
จริงเหรอพะยะค่ะ
ก็ใช่นะสิ
องค์ราชบุตรมีแฟนแล้วพ่อหวังเต๊ะ
แล้วเมืองเริงล่ะมีแฟนได้ยัง
อ๋อ แฟนเหรอพะยะค่ะ
บอกไปเลย
กระหม่อมฉันก็ เพิ่งมีไม่นานนี้เองอย่าพะยะค่ะองค์พระนเรศ
โอ้โหจังหวะดีเลยถ้าอย่างนั้น เมื่อใดที่เพื่อนกลับมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะจัดงานแต่งงานสองคู่ไปเลยดีไหม
จริงๆเหรอพะยะค่ะ
จริงสิ
เป็นพ่องานด้วยนะพ่อหวังเต๊ะ
ขอเดชะกระหม่อมฉันอยากจะรู้จังเลยพะยะค่ะพระคู่มั่นขององค์ฟ้านเรศ มีชื่อว่าอะไรและเป็นลูกใครเหรอพะยะค่ะ
เขินเขิน
พูดแล้วจะหาว่าคุย
คบหาดูใจกันมานานหรือยังพะยะค่ะ
เพิ่งเจอเลย
โอ้ย
สวยด้วย
ว้าว
น่ารักด้วย
แต่แฟนกระหม่อมฉันน่าจะสวยกว่านะพะยะค่ะ
ไม่ยอมกันเลยอยากรู้จักใช่ไหม
พะยะค่ะ
แฟนเราน่ะ ชื่อว่าดวงรอง เป็นลูกสาวของท่านนาราชวัลลภ เอาไว้กลับมาเดี๋ยวจัดงานแต่งงานคู่เลยขอให้เพื่อนโชคดีนะ
พ่อเจ้าก็ไม่สู่ขอแต่เมื่อไหร่